คู่แท้ของคุณนับจากนี้เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน Justice นะคะ พลังงานของคนราศีตุล สี่ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ห้าดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีความเด็ดขาดนะคะ มีความยุติธรรมตรงไปตรงมานะคะ พลังงานของคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดเผยนะคะ แสดงความรู้สึก โกรธก็บอกว่าโกรธนะคะ รักก็บอกว่ารักนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วย มีอีโก้ มีทิฐิในตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกที่มีอยู่ในใจนะคะ มีทั้งโกรธนะคะ มีทั้งเหงา มีทั้งรอคอย แล้วก็การอยากให้อภัยด้วยนะคะ บางทีอาจรู้สึกสับสนในความรู้สึกของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ในพลังงานของคุณ แต่คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็มีความยุติธรรมมากๆในตัวเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคู่แท้ของคุณกันก่อนนะคะ ว่าเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคู่แท้ของคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร The Sun นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สิบไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ แปดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แล้วก็ คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนสดใสร่าเริง มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ มีความพยายาม มีความอดทน มีความขยัน มีความเด็ดขาดตรงไปตรงมาเหมือนกัน แต่พลังงานของความตรงดิ่งตรงเด๊ะเป๊ะๆนะคะ คุณจะเด๊ะกว่า คุณจะเป๊ะกว่าเขานิดนึงนะคะ แปดดาบที่ขึ้นมาในพลังงานของเขานะคะ น่าจะรู้สึก ติดกับปัญหาติดกับอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่าง หากว่าเป็นคนเก่าคนที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณนะคะ ก็อาจจะหาวิธีที่มางอคุณยังไม่ได้ แต่หากว่าเป็นคนใหม่ แปดดาบที่ขึ้นมานะคะ อาจจะเพราะว่าคุณมีคนในใจเขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะแสดงตัวนั่นเอง เรามาดูกันนะคะ เขาจะเป็นใครนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนคนนี้หน่อยนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณ เขาจะเป็นใครนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคู่แท้ของคุณ นับจากนี้หน่อยนะคะ The Tower นะคะ จบสิ้นการแตกสลาย เด็กถือไม้ การรอคอยนะคะ ข่าวดีที่รอคอย หนึ่งดาบนะคะ หกเหรียญ The Chariot นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนใหม่ คนที่รอให้คุณเลิกลาตัดขาดตัดใจจากคนเก่าได้ รอคอยข่าวดี รอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นด้วยการเปิดใจคุณนะคะ พิชิตใจคุณ เอาชนะใจคุณ ขอแค่คุณให้โอกาสนั้นกับเขานะคะ เขาจะทำให้ดีที่สุดพลังงานของ The Chariot เป็นการต่อสู้นะคะ เป็นการพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็น ขอแค่คุณให้โอกาสนั้นกับเขา เขาจะทำให้ดีที่สุด การได้รับโอกาสจากคุณนะคะ คือข่าวดีในชีวิตของเขา คือสิ่งที่เขารอคอยที่สุดในตอนนี้ พลังงานของเขาแอบแบดนิดหนึ่งนะคะ รอคอยให้คุณลืมคนเก่าตัดใจได้จากคนเก่า แล้วเขาจะแสดงตัว แล้วเขาจะกล้าเปิดเผยความรู้สึกนั้นกับคุณ เขาไม่ได้อยากจะเป็นมือที่สามของคุณ หรือว่าเป็นสาเหตุให้คุณต้องเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์กับคนเก่า แต่เขาอยากให้คุณตัดใจจากคนที่มีประเด็นกันกับคุณก่อนนะคะ แล้วเขาจะเปิดตัวเขาจะเปิดใจนะคะ เขาขอโอกาสจากคุณให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความรักของเขาให้คุณได้เห็นนะคะ พลังงานของคู่แท้ของคุณนับจากนี้ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่ คนที่รอคอยให้คุณตัดใจจากคนที่มีปัญหามีประเด็น คนที่คุณยังลืมเขาไม่ได้ในตอนนี้นะคะ หากวันหนึ่งที่คุณเป็นอิสระ เขาจะแสดงตัว เขาจะเข้ามาเปิดใจกับคุณ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาคนนี้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากคุณนะคะ